To profit from that. Oh, he does! Here come Buriram. This might do the job.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับศึกการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite ระหว่างแชมป์จากไทยลีกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับแชมป์จากเคลีกเกาหลีใต้อูซานฮุนไดซึ่งก็เป็นบุรีรัมย์ของพวกเราที่สามารถยิงแซงช่วงท้ายเกมและก็สามารถเอาชนะอูซานไปได้แบบสุดยอดโดยประตูชัยก็ได้มาจากศุภณัฏฐ์เหมือนตาด้วยนะครับบอกได้เลยครับว่าอนาคตพ่อมดฟุตบอลไทยจริงๆและแน่นอนครับว่าทางคอมเมนต์ผู้บรรยายชาวต่างชาติก็ได้พูดชื่นชมจังหวะการเล่นของบุรีรัมย์ศุภณัฏฐ์เอาไว้มากมายเขาจะพูดว่าอะไรบ้างไปชมกันได้เลยครับมาที่จังหวะแรกครับจังหวะนี้เป็นทางอูซานที่สามารถตัดบอลพร้อมกับทำการสวนกลับหลุดขึ้นมายิงจ่อๆแต่ว่าผู้รักษาประตูอย่างนีนเอเทอริกก็สามารถเข้ามาป้องกัน super save จังหวะนี้เอาไว้ได้ทำให้บุรีรัมย์เนี่ยไม่เป็นฝ่ายโดนยิงขึ้นนำก่อนนะครับเป็นการเซฟที่สุดยอดและคอมเมนต์ผู้บรรยายต่างชาติก็ได้พูดชื่นชมการเซฟของเอเทอริกเอาไว้นะครับว่าตอนนี้ฮุนไดส่งบอลเขาหลุดขึ้นมาแล้วแล้วได้โอกาสยิงโอ้โหนี่เป็นจังหวะการเซฟที่ยอดเยี่ยมของเอเทอริกผู้รักษาประตูบุรีรัมย์เซฟได้อย่างยอดเยี่ยมกองหน้าของอูซานไม่สามารถงัดบอลข้ามตัวได้เพราะเอเทอริกออกมาตัดบอลได้อย่างแม่นยำซึ่งพออูซานไม่สามารถขึ้นนำได้เนี่ยทางบุรีรัมย์ก็มีโอกาสยิงไกลจากศุภณัฏฐ์เหมือนตาแต่ว่ามันก็ดันตรงตัวผู้รักษาประตูของอูซานและก็มาถึงช็อตเด็ดที่จังหวะนี้อูซานได้ทำการส่งบอลเสียจนโดนทางบิสซอรี่ตัดบอลจากกลางสนามได้ซึ่งบิสซอรี่ค่อยๆลากบอลพร้อมกับกดด้วยขวานอกกรอบเขตโทษแบบเต็มข้อบอลพุ่งฮุกเข้าเสาแรกไปอย่างสวยงามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำอูซานฮุนไดหนึ่งประตูต่อศูนย์บอกเลยครับว่าลูกนี้เป็นลูกยิงที่โคตรสวยจริงๆบิสซอรี่แน่นอนครับว่าทางผู้บรรยายชาวต่างชาติได้พูดชื่นชมประตูนี้ของบุรีรัมย์ใหญ่เลยนะครับเขาบอกว่าโอ้ผู้เล่นอูซานเสียจังหวะนี่เป็นโอกาสของบิสซอรี่แล้วเขาจะสามารถฉกฉวยจากความผิดพลาดนี้ได้ไหมโอ้โหเขาทำได้เขาทำได้อย่างแม่นยำเขาพาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำได้สำเร็จเขาไม่เคยหยุดยิงในไทยลีกและนี่ก็เป็นประตูที่สามของเขาใน เอ เอฟ ซี Champions League ซึ่งนี่เป็นประตูที่สวยงามมากอาจจะเป็นประตูที่พาบุรีรัมย์เข้าสู่รอบต่อไปหรือเปล่าการลื่นล้มของผู้เล่นอูซานมีความเสียหายมหาศาลตอนแรกดูไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าบิสซอรี่ก็ฉวยโอกาสแนวรับอูซานค่อยๆถอยหลังทั้งที่ต้องมีใครสักคนเข้าไปกดดันบิสซอรี่จึงได้กดบอลพุ่งผ่านผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างสวยงามนี่ผู้รักษาประตูพยายามพุ่งสุดตัวแล้วแต่ก็ไปไม่ถึงบอลนะเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมจริงๆนี่เป็นก้าวแรกที่ถูกต้องสำหรับบุรีรัมย์ห
Solly to profit from that. Oh, he
บิสซอรี่ก็มีโอกาสได้ลองยิงไกลอีกหนึ่งครั้งนะครับ แต่คราวนี้ผู้รักษาประตูเกาหลีเซฟเอาไว้ได้ ซึ่งก็มาที่จังหวะต่อเนื่องจากลูกเตะมุมเป็นศุภณัฏฐ์ได้ขึ้นมง แต่บอลก็โด่งออกหลังไป ยังไม่ได้ประตูที่สองนะครับบุรีรัมย์และพอทำไม่ได้ ในช่วงท้ายครึ่งแรกอูซานได้ทำการเล่นบอลกันหน้ากรอบเขตโทษ พร้อมกับยึกยักจ่ายทะลุช่องมาให้กับผู้เล่นเกาหลีหลุดเข้าไปยิงนิ่มๆ อูซานตีเสมอบุรีรัมย์สำเร็จหนึ่งประตูต่อหนึ่งบอกเลยครับว่าเสียสมาธินิดเดียวครับบุรีรัมย์และก็จบครึ่งแรกทั้งสองทีมเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ ซึ่งเริ่มครึ่งหลังมาบุรีรัมย์ของเราก็มีโอกาสทอง จากลูกที่บิสซอรี่ชิปมาให้กับศุภณัฏฐ์ได้มงจ่อๆแต่บอลมันก็เบาเข้ามือผู้รักษาประตูเกาหลีไปอย่างสบายๆ โดยทางผู้บรรยายต่างชาติก็ได้พูดนะครับว่าตอนนี้บอลอยู่ที่บุรีรัมย์บิสซอรี่จ่ายบอลเข้ามาลูกนี้เป็นโอกาสที่ดีของศุภณัฏฐ์โอ้โหเบาเกินไปนะ แต่ผมคิดว่าสิ่งที่น่ากังวลพอๆกัน นั่นก็คือไม่มีใครประกบเขาเลยอูซานรอดจากการเสียประตูลูกนี้ไปได้ ผมคิดว่าถ้าศุภณัฏฐ์ยิงได้เนี่ยเขาจะเป็นดาวยิงขวัญใจของแฟนบอลแน่นอน ซึ่งในจังหวะต่อมาศุภณัฏฐ์ก็ได้ขึ้นเกมมาจากฝั่งซ้าย ก่อนที่จะเล่นชิงกับบิสซอรี่พร้อมกับได้วิ่งเข้ามาปั่นบอลเข้าเสาสองไปอย่างสวยงาม คือบอกได้เลยครับว่าการปั่นลูกนี้ของศุภณัฏฐ์นี่มันสวยจริงครับ แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือลูกนี้มันดันล้ำหน้า โดยทางผู้บรรยายต่างชาติก็ได้พูดชื่นชมจังหวะการเล่นของศุภณัฏฐ์แต่มันก็เป็นลูกล้ำหน้าไปนะครับ เขาบอกว่าจังหวะสวยงาม ศุภณัฏฐ์หลุดแล้ว เขาจะยิงได้ไหม แล้วก็เรียบร้อย เขาทำได้ เขาสามารถยิงประตูสุดสวย ศุภณัฏฐ์เหมือนตาจัดการได้อย่างสมบูรณ์แบบ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดกลับมานำอีกครั้ง ประตูนี้ศุภณัฏฐ์โคตรคมเลย แถมน้ำหนักการจ่ายบอลของบิสซอรี่ก็สมบูรณ์แบบเหมือนกัน บอลลูกนี้เหมาะจะเป็นการปั่นโค้งเข้าเสาแล้วมันก็เป็นแบบนั้น แต่ว่าโอ้โห ล้ำหน้านะเนี่ย
He too slips over, has been a lot of that tonight. Can he keep it short? Yes, he can!
ในจังหวะต่อมาก็เป็นอูซานนะครับที่ได้หลุดขึ้นมายิงบ้าง แต่ก็ยังคงไม่ผ่านเอเทอริก และพอเป็นอย่างนั้นทางบุรีรัมย์ก็พยายามที่จะบุกทำชิ่งเพื่อที่จะเอาประตูขึ้นนำแต่ก็ยังคงไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูชาวเกาหลีใต้เหมือนกัน คือบุรีรัมย์ก็พยายามทำเต็มที่แหละครับ จนตอนนี้ก็ได้เข้าสู่ช่วงท้ายเกม จังหวะนี้โกลันได้ยอดบอลขึ้นมาจากกลางสนาม และมันก็ทำให้ศุภณัฏฐ์เหมือนตา ได้มีโอกาสหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงจ่อๆแต่ก็ยังคงไม่ผ่านมือของผู้รักษาประตูชาวเกาหลีใต้ บอกเลยครับว่าน่าเสียดาย ซึ่งผู้บรรยายต่างชาติก็ได้พูดชื่นชมการเซฟของผู้รักษาประตูเกาหลีนะครับ พวกเขาทะลวงแนวรับได้อีกครั้ง ศุภณัฏฐ์หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษ แล้วยิงบอลไปติดเซฟของผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูเกาหลีสามารถอ่านจังหวะนี้ได้ดีมาก เขาไม่พุ่งออกมาเร็วเกินไป เขารอดูทิศทางก่อนที่จะเข้าประชิดตัว ผู้รักษาประตูสำรองเล่นได้ดีมากในจังหวะนี้ แต่ผมก็ต้องบอกเลยครับว่าความพยายามของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังคงพยายามบุกเพื่อเอาประตูชัยเรื่อยๆ ก่อนเข้าสู่ช่วงทดเวลา ดีออนคูได้เปิดบอลมาจากทางฝั่งขวา ก่อนที่จะเป็นศุภณัฏฐ์เหมือนตา วิ่งสอดขึ้นมาจากแถวหลังพร้อมกับชาร์จด้วยเท้าซ้ายจ่อๆเข้าประตูไปอย่างสวยงาม และนี่ก็เป็นการขึ้นนำของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงท้ายเกม หรือจะพูดว่าประตูชัยก็ได้นะครับ บอกได้เลยครับว่าศุภณัฏฐ์หาช่องจบสกอร์ได้อย่างโคตรจะยอดเยี่ยมจริงๆ โดยทางคอมเมนต์ต่างชาติก็ได้พูดชื่นชมบุรีรัมย์เอาไว้เลยนะครับ บุรีรัมย์บุกขึ้นมาแล้ว เปิดบอลมา แล้วก็เรียบร้อย ใช่แล้ว เขาสามารถปิดเกมได้จริงๆ ศุภณัฏฐ์เหมือนตา เขากำลังจะเป็นคนที่พาบุรีรัมย์คว้าสามแต้ม นักเตะของพวกเขาตั้งมาฉลองชัยชนะ มันแสดงให้เห็นเลยนะว่าลูกนี้มีความหมายแค่ไหน ทุกคนลุกมาจากม้านั่งสำรอง ตอนนี้บุรีรัมย์คิดว่าพวกเขาชนะแน่นอนแล้ว ชัยชนะในนัดนี้จะพาพวกเขาไปติดท็อปแปดของตาราง ศุภณัฏฐ์ไม่ได้พุ่งเข้าหาบอลเร็วเกินไป เขารออ่านทิศทางบอล และลูกเปิดของดีออนคูก็เป็นการเปิดบอลที่ยอดเยี่ยม โดยศุภณัฏฐ์ก็จบสกอร์ได้อย่างสุดยอด ก่อนหน้านี้เขาถูกปฏิเสธประตูด้วย วี เอ อาร์ แต่ว่าประตูนี้มันจะเป็นประตูชี้ขาดของเกมนี้ รวมถึงชะตากรรมของพวกเขาในศึก เอ ซี แอล ลูกนี้ดูดีจากทุกมุมจริงๆ ลูกนี้ยอดเยี่ยม
Here come Buriram. This might do the job. It does do the
ซึ่งหลังจากนั้นบุรีรัมย์ก็มีอีกหนึ่งโอกาสจากลูกยิงของศุภชัยใจเด็ดก่อนที่จะจบเกม เป็นทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสามารถเปิดบ้านเอาชนะอูซานฮุนไดแชมป์จากเคลีกเกาหลีใต้ไปได้อย่างสุดยอด บอกได้เลยครับว่าชัยชนะในเกมนี้ของบุรีรัมย์เนี่ยมันสำคัญสำหรับการเข้ารอบต่อไปจริงๆ และทางคอมเมนต์ของผู้บรรยายต่างชาติก็ได้พูดชื่นชมสรุปการแข่งขันของบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นเข้ารอบ นักเตะของพวกเขาเองเป็นคนทำประตูชัยให้กับทีม ศุภณัฏฐ์เหมือนตา เขาเล่นได้ยอดเยี่ยมตลอดทั้งเกมเลยนะ โดยบิสซอรี่มีจังหวะเล่นโดดเด่นเป็นระยะระยะ เขาเป็นคนยิงประตูแรกของเกม อูซานฮุนไดเป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์อันน่าภาคภูมิใจ พวกเขาจะสามารถตีเสมอก่อนหมดครึ่งแรก แต่การพ่ายแพ้ในนัดนี้ มันน่าจะทำให้ความมั่นใจกับความหวังของพวกเขากำลังจะหมดลง พวกเขาตกรอบ เอ เอฟ ซี Champions League Elite เรียบร้อยแล้ว แต่บุรีรัมย์ยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นเข้ารอบ มุ่งเข้าสู่เกมที่ แปด ทุกอย่างยังคงเปิดกว้าง เกมนี้จบได้อย่างตื่นเต้นเร้าใจ วันนี้บุรีรัมย์เล่นได้ดีมาก พวกเขาคว้าชัยชนะมาได้ในช่วงเวลาที่สำคัญ สรุปผลการแข่งขัน บุรีรัมย์ยูไนเต็ด สอง อูซานฮุนได หนึ่ง เป็นชัยชนะที่โคตรจะสุดยอด และโคตรจะสำคัญจริงๆครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรก็ตามในคลิปนี้ ผมต้องกราบขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ